เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม ตกปลาวิญญาณ นักตกปลาสุดเกรียนกันอีกเช่นเคยนะครับผมรู้สึกว่าโอ้โหตอนนี้นี่เราจะอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนกันใช่ไหมมีการยิงพลุแล้วก็บวกอะไรไม่รู้ 50% นู่นนี่นั่น ตอนนี้พี่ก็เลเวล 25 กันแล้วนะทุกคนเห็นไหมเพราะว่าพี่ทำการเปิดกล่องของขวัญได้ EXP ได้นู่นได้นี่มาเลเวลก็เลยโดดขึ้นมาเป็น 25 นี่แล้วก็ตอนนี้นี่เบ็ดของพี่ก็ เป็นเบ็ดอันนี้ละเพื่อน แม่ 80 ล้านนะผมเป็นแท่งสีทองโลหะดีแล้วก็จะบอกว่าเจ้าปลาของพี่ตอนนี้ เฮ้ยทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ปลาของพี่ตอนนี้ก็โอ้โหหน้าตาโคตรดุ เหมือนจะกลายเป็นเจ้า ปลาคาร์ฟที่มีแบบว่า skill อันโหดร้ายครับผมมี skill การพุ่งแล้วก็ skill แบบตัวกลายเป็นแบบนี้แล้วก็พุ่งอย่างไวครับผม อะไรมันจะโหดเกินไม่รู้เหมือนกันว่าโหมดนี้จะต้องเล่นแล้วก็ได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวทำการตกปลากันเลยดีกว่าไปที่ทะเลสาบครับผมน่าจะมีตัวโหดๆลุย มาแล้วเพื่อนหูยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยน่าสนใจ
经常钓万斤大鱼的钓钓这种规格大鱼可要时刻小心着，
ฉันต้องการปลาหมอโลฟิส 2 ตัว 6,000 กิโลกรัมพี่จะลองตกปลาแม่ตัวใหม่ให้ดูตัวอะไรวะเนี่ยเริ่มมา
只要稍不注意，就会将自己险些喂。
เฮ้ยเป็นตัวที่ทำให้เหมือนจะได้เงินอุ้ย
钓鱼
ปลาทองอะไรวะเนี่ย <laughs> เริ่มมาเจอปลาทองครับผม
祥鱼18钓，
นี่ปั่นเข้าไปอีก
第七钓，飞天无极钓。
ดึงสายเบ็ดเอาละแล้วก็
祥鱼18钓，第13钓，
โยนเบ็ดครับผม
昊天无知钓。
นี่ควงสว่าน
钓鱼人，
แล้วก็ใช้พลังอย่าง
钓鱼
祥鱼18 钓，第七钓，
เดียวครับผม เฮ้ย
飞天无极钓。
ตัวนี้นี่เหมือนจะแม่ไม่โยกไม่มีแบบว่าสลัดเบ็ดขาดนะผมใกล้แล้วอีกแค่นิดเดียวเข้าฝั่งเลยจ้า เจ้าปลายักษ์เฮ้ย เร็วเข้าโอ้โห ได้ปลาเงิน แล้วดูตัวโคตรใหญ่ครับผมตัวนี้เป็นปลาตัวไหนกันนะพวกปลาที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นปลาที่พี่ดูโฆษณาแล้วก็ได้มานะครับผมนี่ไงปลาเงินลองขายดูซิจ้าหูยได้เป็น100 ล้านนะผม <laughs> เดี๋ยวพี่จะทำการเปลี่ยนเบ็ดกันเลยละกันนี่เบ็ด150 ล้าน เบ็ดไม้ไผ่ เฮ้ยเป็นไม้ไผ่ในตำนานหรือเปล่าเอ่ยทำไมมันถึงโอ้ยโคตรตึงเฮ้ยเจอตัวนี้เลยเพื่อน ปลาเจ้างูโอ้โหเกร็ด
祥鱼18钓，
เฮ้ยค่อนข้างจะโหด
第七钓，飞天无极钓。
ว้ายมันมีคำรามด้วย โอ้โหมันพุ่งชน โคตรเจ็บ
祥云18调，
เอาละ
第13调，
ตอนนี้ตวัด
窜天猴之调。
มีคนบอกว่าให้ดูว่า แม่มันจะโจมตีตัวไหน ด้วยสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงตัวละครใช่ไหม แล้วเราจะต้องค่อยกด skill
祥云18调，
มันจะได้แบบว่าไม่บาดเจ็บสายเบ็ดไม่ขาดนี่ไงหลบเลี่ยงได้ครับผม
第七调，无极调。
โอ้โหแล้วไอ้ปลามังกรตัวนี้ อุ้ย มันพุ่งชนแบบโคตรโหด นี่ดึงสายเข้ามาเรื่อยๆ
祥云18 调，
แม่สายนี่ไม่มีตึง
第13调，窜天猴之调。
รวมพลังช่วยกัน3คน
祥云18调，第七调，
เฮ้ย ไอคนกลางโดนแล้วเพื่อน
飞天无极调。
เฮ้ย ตัวหาย สงสัยปลิวไปดาวอังคาร เหลืออยู่2คน แล้วก็มีคนบอกว่าให้พี่ทำการใช้เงินในการซื้อ skill ของเจ้าตัว
祥云18 调，第13调，窜天猴之调。
3เพราะว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะดีครับผมเฮ้ยระวัง
祥第七调，
โอ้โหเกือบโดน
飞天无极调。
นี่โชคดีปั่นทันนะเนี่ย ใกล้แล้ว มันใกล้จะขึ้นฝั่ง อุ้ย โอ้โหปลิวไปแล้ว แย่แล้วเพื่อน เหลืออยู่คนเดียว ไม่เป็นไรนะ เราจะต้องทำสำเร็จ เจ้าปลางู 10,000 กิโล มันก็คือเจ้าตัวนี้ 10,000 กิโลกรัม พี่จะเริ่มทำการอัปเกรดเจ้าหลานชาย นี่ อัพไปเรื่อยๆ ให้แบบว่าเลเวลสูงๆครับผม ไม่ต้องกลัวเปลืองเงิน อุ้ย ปลดล็อก skill แม่เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูซิ skill อะไรเอ่ย มาแล้วเพื่อน skill โอ้โห ตดพุ่ง เฮ้ย cooldown โคตรนานนะผม แม่มันเล็งตัวไหนโจมตีตัวอะไรก็ใช้ skill เท่านั้นก็รอดชีวิต
祥云18调，
ใช้ไป
第13调，窜天猴之调。
พลัง อุ้ย มันเอาตัวเขียว
祥云18 调，第七调，
นี่ปั่นได้ครับผมไม่โดน
飞天无极调。
เฮ้ย รีบตดแล้วเข้า หลีกเลี่ยงการปะทะ
祥云18调，
แล้วก็ปั่นเข้าไป
第七调，飞天无极调。
นี่เอารถลากไก่ตายแล้วเพื่อน
祥云18调，
งั้นก็ทุ่มหมดทุกพลัง
第13调，窜天猴之调。
ว้าว ขึ้นมาซะ จะว่าไป มีคนบอกว่าแนะนำให้เราทำภารกิจทำ quest ใช่ไหม หมอกอะไรเนี่ย 6,000 กิโลกรัม ไม่เพียงพอ ยังไม่มีปลาที่มันบอก เดี๋ยวเราขายเจ้า2ตัวนี้ไปดีกว่า นี่ตัวละเกือบจะ10 ล้านนะผม ไม่ประมาณ8 ล้านใช่ไหมเบ็ดใหม่คราวนี้ ราคาเท่าไหร่เอ่ย อุ้ยแปลไม่ออก สงสัยเป็นเบ็ดพิเศษ ถ้าจะใช้เบ็ดที่มันแบบว่าโหดๆขึ้น อาจจะต้อง300 ล้าน ชืบนี่ปลาอะไรก็ไม่รู้ ขายไปให้หมด ดูโฆษณาได้ปลาแปลกๆมาเพียบ <laughs> ฟราบโอ้โหแต่ละตัว เอาเบ็ดนี้ไปก่อน น่าจะดีอยู่เพื่อน เป็นแท่งเหล็กที่ โอ้โห ท่าทางจะโหดใช้ได้ครับผม เดี๋ยวตอนนี้เอา skill ใหม่ของเจ้าหลานชายคนนี้ก่อน แม่ระดับ 50ครับผม เจ้านี่ก็อัพให้เป็นเลเวล 40 ไปเลยปราบ skill ขั้นสุดมาหูยปลาม่วง เฮ้ย ปลานิลสีม่วงมีเขา skill
自创钓法，驴打滚。
โอ้โห ยก <laughs> มองเห็นไม่ชัดเดี๋ยวต้องดูใหม่ครับผมนายโชว์ skill ให้ดูหน่อยสิ นี่ skill
祥鱼18钓，自创钓法，
กล้าม
驴打滚。
ตวัดเบ็ด <laughs> ตัวนี้เฮ้ยโคตรสวย skill ใหม่ยาวิตัวแดง <laughs> ฟาดเบ็ดกับหลัง แรงเกิน เฮ้ยเมื่อกี้นี้ แม่โคตรปลาคลั่ง 2,000 กิโลเจ้าปลาโตขอตัวตึงๆโหดๆนะผมเฮ้ย โยนเบ็ดอย่าดูเลือด เหวี่ยงทีนี่
祥鱼18钓，
เฮ้ยเลือดกระฉูด
自创钓法，驴打滚。
ตวัดโอ้ย เฮ้ยหมุน ควงสว่านเราสามารถเก็บตังจากแม่เจ้าพวกนี้ได้อย่างสบายๆขายให้หมดฟราบได้มาเป็น150 ล้านอุ้ยมาอีกแล้วเพื่อน ใช้ skill เหวี่ยงหุย โหดเกิน
祥鱼18钓，自创钓法，
แล้วก็หมุนควงอุ้ย
驴打滚。
รีบตดหนี สบาย <laughs> เลือดมันลดแบบพวก เพราะเจอโคตร skill กล้ามย่าเหวี่ยงทีนี่วิ่งอย่างโหดกระจอกทันทีเลยเพื่อน ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่ได้ปลาตามภารกิจของมันใช่ไหมวิเฮ้ยได้แล้วนี่แข็งแรงเหมือนสุนัขที่มีอายุยาวนี่ก็คือ skill ใหม่ที่ชายคนเมื่อกี้ให้มาใช่ไหมถ้าเราปรับเป็นภาษาอังกฤษ Energy อะไรสักอย่างกลับบ้านกันก่อนนะทุกคนเอาละเดี๋ยวเรามารับของขวัญกันหน่อย นี่ Lucky Star 200ครับผมอุ้ยแล้วก็พลุ เหรียญอุ้ยตอนนี้นี่ดูเหมือนว่าเฮ้ยไปยังที่ใหม่ได้ครับผมตรงนี้คืออะไรเอ่ยพัดดีหู
水坝中突然出现三条万斤趴地龙，
เฮ้ย นี่มันน่ากลัว
为了人们的安危，这位
เราจะลองตกเจ้าสิ่งมีชีวิตอุ้ยสุดโหดในตำนาน
丧心病狂，放入一条2 万斤的吞食龙。
ปลามีหนวด 1,200 จิน ว้ายปลาทองอีกแล้วเพื่อน skill เหวี่ยงเบ็ด ฟาด ไม่ได้ต้องการแบบว่าความรัวครับผม
祥鱼18钓，自创钓法，驴打滚。
งั้นต้องใช้ท่านี้โอ้โห ขึ้นมา เจ้าปลาสีทอง มาแล้วเพื่อน สุดยอดทองนี้ ไว้ใช้ทำอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นอีเวนต์แม่ใครที่รู้เกี่ยวกับอีเวนต์นี้ก็คอมเมนต์บอกพี่กันได้เลยนะไหนลองไปอีกด่านหน่อยสินี่ นิวเคลียร์วิบ่อนิวเคลียร์ครับผม
这片被核废水一直要非常危险，为了你的生命安全，里面的变异鱼至少有公斤以上，请休息一天，甚至有你无法想象的更恐怖的。
เฮ้ย บ่อนิวเคลียร์อะไรวะเนี่ย ท่าทางจะมีปลาตัวตึงเฮ้ยปลากลายพันธุ์นะผม
祥鱼18钓，自创钓法，驴打滚。
skill หมุนควง เท่านั้นไม่พอต้องเหวี่ยงเบ็ด กลับหลังฟาดพื้นโอ้ย เป็นท่าที่แรงที่สุดนะเพื่อน ปอมเฟรต 7,000 ปอนด์ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ว้าย
祥云18调，第七调，飞天无极调。
เดี๋ยวเพื่อน เหมือนจะเห็น Mutant Shark King เฮ้ยปลาฉลามครับผม เจ้าตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
祥云18调，
เดี๋
自创钓法，
ยวต้องเหวี่ยงเบ็ด
驴打滚。
โอ้โหมันโจมตีใคร แรงเกินเมื่อกี้ นี่ค่อยๆลดโอ้โหเบ็ดมันเข้ามา ปลาฉลามที่น่ากลัวสุดๆเฮ้ยเข้ามาเดี๋ยวนี้
祥云18 调，第七调，飞天无极调。
โอ้โหโอ้โหโอ้โหระวังเพื่อน เฮ้ยเหวี่ยงเบ็ดก่อน รอดตาย ดีดีดียังไม่ตายเพื่อน
祥云18调，
นี่พลังตดแล้วเข้า
第七调，飞天无极调。
เฮ้ย ตอนนี้นี่โอ้โหโจมตีตัวหลัก <laughs> เอ้าตายไปหนึ่ง แย่เลยเพื่อน
祥云18调，
อย่างนี้ต้องใช้ skill แบบรัวๆดึงสายเบ็ดอะไรมาเรื่อยๆครับผม
自创钓法，驴打滚。
ไหวไหมเนี่ยโอ้โหเลือดเยอะเกินแม่ฉลามกลายพันธุ์สุดโหดตัวนี้ เราจะต้องตกมันขึ้นมาให้ได้อุ้ย เจอ skill ความกลัวแม่หน้าตานี่ยังเหวอ
A few moments later.
เป็นตัวที่ตกนานมาก ตกนานสุดๆแต่ตอนนี้ดูเหมือน ใกล้จะถึงความสำเร็จขึ้นฝั่งมาเดี๋ยวนี้
祥云18调，无极调。
เฮ้ย สำเร็จ <laughs> 10,000 Mutant Shark King โอ้ยตกฉลามแดงได้ครับผม เฮ้ยสุดยอด โอ้ยดูลำตัวของมัน โคตรน่ากลัวเลยเพื่อนกลายพันธุ์ไปเป็นใบมีดนะผมบอกเลยคราวนี้โคตรตึงโคตรอันตรายอุ้ยตัวอื่นก็ เฮ้ยไม่ธรรมดา ขึ้นมาตรงนี้เหวี่ยง แล้วก็พลังตด ว้าว
祥云18调，
หมุนควง
自创钓法，驴打滚。
ขึ้นมา บ่อนี้น่าสนใจเยอะ โอเคแม่กลับบ้านก่อนละกันเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในครั้งนี้โอ้โหดูอีกทีหนึ่งเลเวล37สงสัยจะได้รับรางวัล <laughs> แม่เลเวลเลยกระฉูดขึ้นมาเฉยก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมไม่ในคราวหน้านี่พี่จะไปตกปลาตัวไหนกันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะใครที่มีอะไรอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมอุ้ยรายละเอียดเยอะจริงๆ quest ก็เยอะ เดี๋ยวต้องค่อยๆไปไล่ทำก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ